เดียวนะ
<chuckles>
<laughs> เราใช้พี่
โอ้โฮ ถ้าพูดอย่างงี้
เดี๋ยวกูเอาคลิปเดี๋ยวจะเอาคลิปที่ไอ้ปันบุกบุกจับมึงอะลงลง TikTok
เอาอีกแล้ว
ไม่พี่โอ้โหเนิร์ดอีกแล้ว
ทำไมเนิร์ดอีกแล้ว
ซื้อต่อ รอไปก่อน รอให้เกมมีตังค์ คนนั้น วันนั้นแหละ
เกมไม่เคยมีหรอกเพราะว่าเกมจะเอาไปใช้กับคนอื่นหมดพวกพี่มันไม่สำคัญเท่าไง
<chuckles>
อุ๊ปส์
อืม
โอ้ยฟันอะไรฟันอะไรฟันโอโอโจ้หรือเปล่า
ผมเป็นทาสแมวแต่เลี้ยงหมาเหรอ ทำไมถึงเลี้ยงหมา หรือว่าเลี้ยงมาก่อนแล้วแต่ว่า
โอ้โหบุ้ง
มีว่าโดนโดนเร็วมาก
บุ้งอะไรบิง
ไม่มีโอกาสเลี้ยงแมวหรือว่ายังไงจ๊ะ
บิงหักเป็นตัวยู
หรอ ฮะ อุ้ย เออทำไมไม่ได้ยินเสียงหัวใจอ่ะ
โอ้กระทืบเครื่อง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 
อ๋อทึบเครื่องแล้วก็ไอ้นี่
คุณพบรักสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ
มา ฮีลให้มา
ดับบูน
มามาเข้าบูนมาอ๋อมันทุบบูนทิ้งไปแล้วนี่หว่า
<coughs> พี่มาฮีลให้มา
โอ้ยดับบูนทิ้ง
มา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 
เดี๋ยวไปบูนข้างล่าง
มาดิเด็ก
จะได้แบบว่าไม่เห็น เดี๋ยวลงไปข้างล่าง
มันมาโถโน
วาย ชุดแดงแปรดใช่เปล่า ใช่ใช่ ปั่นไปนะหนุ่มๆ
เป็นไปได้
เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน
ได้เลย
หาบูน
เลยเอาเลยครับสาว
<laughs> เดี๋ยวเขาสาวสาวสอง
มาสามทางนู้นเลย
สาวสอง
ๆสาวๆ <laughs>
ชอบแหละ
ครับสอง
ผมอยู่กับพี่ชายผมเอง ตรงเนี้ย
ได้เลยพี่ชายมันมันมาเองขวาพี่ซ้ายเข้าใจไหม
โอเคได้เลย
พี่ชอบวิ่งโล่งๆ
โอเค
<laughs>
ใครร้องอ่ะ
นี่ นี่ไงข้างหลังเราเลย
โอ้
<chuckles>
ข้างหลังเราเลย
อ๋อ
พี่น็อต พี่น็อต พี่น็อตหลัง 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 มาให้ฮิวมา
เดี๋ยวหาเครื่องข้างล่างดูซิมีไหม
มันไม่เอาพี่มันไม่เอาพี่มันไม่เอาพี่
บูนบูนตำแหน่งดีไหมอะ โอเคค่ะ
ใครได้ใครได้
เออ
ไอ้สัตว์เห็นกูจนได้นะมึงอ่ะแม่งเอ้ย
เอ๊ะ มีป้าปิดเครื่องปะ
ยี่เดินไปตรงๆก็ได้แล้วเลี้ยวมาทำไม
พี่น็อตโยน
<laughs>
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
เกม พี่น็อตโยนแบบ
เครื่องนี้แล้วกัน
เขาปั่นไฟอยู่ พี่น็อตลากมา พี่น็อตลากใส่
เออ เขาอยากให้เราได้ได้รับอานิสงส์ทั่วๆกัน
ได้รับได้ดีได้ดีให้เจ้ามีพลังให้เจ้าเป็นความหวังของแควน
เพดานสวยมากเลย
อุ๊ยเสาขาว
เนอะเพดานสวย
คือคุณชื่ออาราบิกนะครับอับดุลละอับดุลละ
เอ้ามีเออมีอ้อมกอดเหรอ
อ้อมกอดของคนญี่ปุ่น
มีอ้อมก๋อย
มีเสาขาว มีเสาขาว
สาวขาวอ้อมกอด
สาวขาวก็สาวขาวก็มา
สาวขาวอ้อมกอดเก้าวิ
เนี่ยผม
ได้ครับ
นักจุก
เฮ้ยโอ้ยแล้วหัวผมยังเด่นอ่ะ
ผมเอง
อุจากุตาอมบนีอัตตกาเอ้ยโอเครอด
อยู่ผมอยู่ผมบ้านเล็ก
คนที่บ้านแพ้ขนแมวอ๋อ
แต่ไม่แพ้ขนหมา
ใช่ไม่แพ้ขนหมา <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ
อุ้ยโดนแล้ว
เราก็เลี้ยงเขาให้ดีที่สุดก่อนแล้วไว้แบบถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสเราได้เลี้ยงก็อุปการะพวกแมวจรก็ได้นะน้องไหน
อุ้ย น็อต พี่น็อต มุมนี้
สฟิงค์ไหมครับ
มุมนี้เอ้ย
น้องก็น่ารัก
สวิงนะ
พอเลย
เหมือนกัน
ไม่มีขนนะ
<laughs>
เลี้ยงสฟิงค์ไงไม่มีขนนะ
เฮ้ยพี่น็อตตันหน้า
เฮ้ย
ข้างบนเขาทำอะไรกันน่ะ
โซนโซน
ไม่มี
เครื่องแรกยังไม่
โคสตันเนอร์
ไม่มีลูกไม่มีลูก
มาเลยทุกคนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเครื่องแรกยังไม่มาอย่าเพิ่งรีบอุ้ย
คุณเจ้าหมีสวัสดีครับคุณหมี
พี่น็อตลูกเองพี่น็อตลูกเองพี่น็อตลูกเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ได้
ลุก
ลุกไม่
เจอกันนาน
ยังลุกยัง
ได้พี่ไม่อยู่ในเขตไม่อยู่ในเขตไม่อยู่ในเขต
เอ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ไม่ถึง
ทำไมไม่เลยไปนะ
ถ้าเสียดาย
เสาขาวไปอ้าวโดนเสาขาวลืม
โอเคสวย
อ่าไม่เจอนานแล้วเป็นไงครับช่วงนี้โอ้โหสวิตช์หกกับ
สู้ๆพี่
โอ้ยไม่ต้องเสร็จแล้ว
ไอออกฟอร์ดแห่งไอเอ็มไวรัสเหรอวะมึง
ไม่ต้องเสร็จแล้ว
ของเกมจัดเลยเซตเนี่ย
เออจริงเลยเอานะ
เซตของเกม
ที่มาตรามันเป็นยังไงนะ
ทวงเกมไม่เป็นไรแต่อย่าทวงความเจริญนะ
เออนี่ไงห้าร้อยจะทวงความเจริญค่าดีงาม
<laughs>
เขากลับมาเขากลับมา
ผมไม่อยู่กับคุณ ขึ้นเลยขึ้นเสาเลย
ให้เจ้าเป็น
โดมานี่ที่เด็ก
เด็ก
ช่วงนี้ติดอนิเมะค่ะไม่ได้มาดูเลยโอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาครับ
เฮ้ย
โอ้ยเกม
เครื่องข้างล่างจะเสร็จอยู่แล้วว่า
รอไม่โดน โอ้โห้
โอ ย
ใครก็ได้ถ่วงให้หน่อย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 โอเค
เยอะเยอะบดบดเยอะเยอะบดบด
โอ้ไม่เป็นไรนะครับก็ว่างก็แวะมาดูได้เนาะนานๆเจอกันทีก็ไม่ใช่ปัญหา
<laughs> เฮ้ยคิวเลย
โอไอมารีนักกัตตาโลโอเคคุณเบียร์สวัสดีครับอ๋อขอบคุณสำหรับใจเย็นครับคุณเบียร์ทวงอ่าทวงแข้งทวงขาทวงความเจริญ
เอา
ฮะ
คุณเบ้อีกที่คนละที่คนละที่คนละที่เกมอีกที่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 
เกมเกมเกมเร็ว <laughs> สามคน
แล้วกูก็ลุกอีกไงอ่ะแล้วกูก็ลุกต่อไงแล้วกูก็ลุกต่อไงแล้วกูก็ลุกต่อไอ้บลีอักบักรักตา
ยังลุกไม่ได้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  ไปไปไป
เออเออเออบันเทิงครับกูบอกเลยตาเนี้ยไม่ไม่ได้เครื่องกูก็สนุกอ่ะกูบอกเลย
ไม่เสร็จอะสักเครื่องหนึ่งอะ ประมาณสี่ห้าเครื่องอะ
คุณชอบกินชาเขียวสวัสดีครับกูไม่กูไม่ชนะกูก็ชนะกูก็สนุกอะตาเนี้ยคุณผมไม่ชนะก็จำใหม่ครับผมครับ
เออ
กูกูลุกขึ้นไปทหารเกณฑ์กูบอกเลยกูหมาเลยสัตว์วะ
ลุกขึ้นไป เอาเอาเกมออกเลย
ลุกลุกหมอบลุกหมอบเลย เนี่ยจำไว้ครับใครที่เล่น Violent District นะความหวังมีเสมออย่ายอมแพ้
ใช่แล้ว <laughs>
คุณวิชชี่วีสวัสดีครับ ทำไมใช่ไม่ใช่ตีเราทำไม่ได้นะ
ได้ค่ะ
จมมิติ
เดี๋ยวนี้
นี่กูยังเจ็บอยู่เลยนะอ๋อเออว่ะเจ็บอยู่ด้วย
เครื่องข้างล่างอ่ะจะเสร็จก็ไม่เสร็จ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
แล้ว อุ้ย
วาย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมแผนโอ้แม่งไม่ไม่โหอยู่คนละมุมโลกเลย
ไม่ไม่ไม่อยู่ในระยะบูนอ่ะ
คลานเข้ามาในระยะคลานเข้ามาในระยะเกมไม่ไกลมาก
อุ้ย
โอ้โหแม่งทุบบูนผมทิ้งไปแล้วด้วยไอ้สลัดผัก
โอ้ยอุ้มแหละ
บอสพี่มัดบอส
ลงมาลง
ว้า
สวย
เอ
ยหล่อเล
้ยกู
ย
เฮ้ยโอ้โห
หล่อเลย
หล่อขนาดนี้
จริงรู้จักทีมเวิร์กป่ะ
รักนะครับ
พี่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 
มา
รักนะคะรักนะคะ
เดี๋ยวไปช่วยพี่น็อตก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เฮ้ยบอลฮิวด้วย
ชัดเจน
พี่ลงข้างล่าง คุณเฟิร์สฮิวให้เราท
จ้าจ๋าจ้าจ๋า
ี แล้วพาแล้วพาเพื่อนมาทำไมเนี่ย
ไหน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 
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่อันนี้เราอยู่บ้านใหญ่
ผมด้วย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  อันนี้บ้านหลังใหญ่ๆเลยอันนี้ไม่มีเล็กเลย
มันมีอีกเครื่องหนึ่งจะเสร็จอะเครื่องตรงเหมือนห้องสมุดปะ อยู่ตรงไหนเหรอ
ไอ้ตรงห้องที่เป็นดาดฟ้าสวยๆป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพดานสวย
อยู่ตรงไหนแล้วนะจำไม่ได้ละ
ๆลงไปทางบุญอ่ะคุณ ลงมันติดมันติดพุงมันติดพุง
เฮ้ย โอ้ยเหลือแค่นิดเดียวเองอะ
มันติดพุงมันติดพุง
<laughs>
เกมให้พี่ให้คำสัญญาว่าถ้าเกิดมันมาพี่จะไม่ทิ้งเองเกมพี่ให้สัญญา
ไม่ได้ ผมก็สัญญาเหมือนกันพี่ผมจะไม่ทิ้งพี่
เราจะหัวไปหัวไปฟาดขวางคอกูจะขวางมึงเฮ้ย
เฮ้ย
เอา
พี่ผม
เกมเกมพี่ขอโทษเกมพี่ขอโทษพี่มาแล้วพี่มาแล้ว คุณพลอยสวัสดีครับ
เฮ้ย
อันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนเกมเล่นเนาะเปลี่ยนเกม
โอ้ยทำไมมันถึงออกมาช้าล่ะ
มัน slow slow
โกรธอ่ะ
เจอแต่หน้าเลย เอาใหม่คุณเมย์เอาใหม่คุณเอาใหม่
โกรธ
พี่คนข้างบนคนข้างบน
เอาใหม่เอาใหม่รอรอได้รอได้
เออคือข้างล่างเลยไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวฮาร์โทเปียจะเป็นประมาณสักสามทุ่มเนาะสักสามทุ่มนิดๆนะ เราจะไปฮาร์โทเปียกันผมจะได้มาระบายอารมณ์
อ้าว
อ้าว
เคยดูเคยดู
สามสองหนึ่ง
ของพระเอกอ๋อโอเคครับ
บอด
โป๊ะอ่าบอดบอด
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
ฮะ
กันไป
โบ๊ะ
ฮะ
เคยดู
โอ้ยลืมบอกลืมลืมลืม
ใช่ใช่เกมมันหนุกเกม
ไฮยา
ให้ยา
ไอยาซีเหลียว
แล้วผมไปช่วยเองตกใจหมด <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ไปเล่น
เฮ้ย
แล้วให้อาหารแมวจอนตลอดนี่น่ารักน้องไนท์ใช่
โอ้โหมองแล้ว
โอ้ตัวอัพก่อน
ต้องอย่างนี้นะครับ เพราะว่าในจอนก็มีเยอะมาก
คุณเมย์ทะลุมิติ
<laughs> ที่ยังไม่โดนเสาขาวใช่ไหม
โอ้คุณน็อตตี้ยังตัวสะอาดเลยนะเนี่ยยังกับเพิ่งออกมาจากโรงงานเกมอะไร
อ๋อ
อุ้ยโอ้โห
สนุกไหมเกมชื่อ Dead by Daylight ครับ
นิดเดียว
ถ้าเกิดใครเคยเล่นเอ่อเอ่ออะไรนะ Identity V มานะก็จะก็จะเข้าใจว่ามันมันเป็นยังไงนะมันเป็นเกมที่เราต้องปั่นไฟครบทุกเครื่องครับเปิดประตูหนีออกไปให้ได้นะโดยที่ต้อง
เครื่องนั้นก็ไม่
อุ้ย
หนีจากการไล่ล่าของฆาตกรครับผม
อุ้ย
เครื่องเสร็จอยู่แล้วเครื่องนั้นน่ะ
ทำไมไม่ลืมเห็นนะ
เออเนาะ ไม่ลืมหางตาหางตา
ไม่ได้
โอ้ยแจกแผลแจกแผล
แจกแผลแจกแผลมาเจอกันคุณเมย์มามาเจอกันตรง
ต้องผ่านข้อมูลก่อน
ตรงเครื่องมาเจอกันตรงเครื่องเรามากุ๊กกัน
มากุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ
กุ๊กกุ๊ก
โอ้โห ชิบหาย
เอ้ย
กุ๊กจับ
มาถึงมาจับเครื่องก่อนเลยเกาะเครื่องก่อน
กดบอกกุ๊ก ของ เช็คหัวเทียนหน่อย ดูซิใช้เครื่องเบนซินหรือโซฮอล์
เวลาหิวใกล้เครื่องจะเกาะเครื่องก่อนเมื่อกี้ฉันจะหิวเพื่อนก่อนดิ
ของพี่น็อตของพี่น็อต
โอ้ เขาอุ้ม
โอ้ย
เล่นเกมแต่นาฬิกาอ๋อ
ไม่โดน
ไม่ไม่ค่อยเหมือนนะครับ
คนละอย่างเลยครับ
เกม
โอ
โอ้โหมันโอ้โหมั้นง้างเป็น
โอ้โหไม่ ตาม
ย
นาที สิบ
ไม่ตาม
ไป
ปีตีครั้งนึง
ตามตาม
เดี๋ยวเราไปนั่งกินชาบูกันก่อนก็ได้น่าจะไม่เสร็จ
นี่อะหมุนเป็นวงกลม
ดูเครื่องข้างล่างอ่ะ
เกมมันเอามันเอาต่อมันเอาต่อ
สวย
นาฬิกาเหรอครับน่าสนใจนะเกมดีนะ
โอ้ยเครื่อง
แต่ผมไม่ค่อยชอบมันเพราะว่ามันค่อนข้างเอ่อมีความเป็นจีนไปหน่อย <laughs> เจ็บก็เจ็บเพื่อนเครื่องก็ยังไม่ไปซ่อม
เอาเลยพี่
ยายพาลงมาค่ะ
แย่เลยโอ้แล้วเครื่องล็อกนานมาก
เอาลงมาข้างล่างเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวมานะได้ครับไปเจอครับไปเจอครับว่างๆแวะมาดูได้นะครับเมื่ออ่าเรียบร้อยหลังหลังเป็นรูเลยหลังโหวหลังโหว
สวยสวย
อ้าวแล้วเปลี่ยนเป้าหมายเอาตลกเอาตลกใครเครียด อืมมา
<laughs>
มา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 มีอะ
มันไม่อยากเลยนะ ต้องปั่นนะเนี่ยไม่ไม่งั้นไม่ได้เราช่วยกันแฟมจัดมาก
เฮ้ย โอ้ย ไอ้บ้า
มาแล้ว
มาฮิวมาฮิวมาฮิวข้างล่าง
เลย โอ้ยมันอุ้ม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 
โดนแขวงไปกล่องนะ
มันจะหมุนเวนเป็นนักบัลเล่ต์เหรอ
ใช่ครับ
สงสัยชอบเอลซ่า ทุก
นักวอลเลย์ชอบเอลซ่า
ทุกทุกคนบอกเหมือนผมหมดเลยนะว่าหัวผมเนี่ยเอลซ่ามากๆไม่ก็จริงๆแหละ
Let it go ใช่ว่าผมสีขาวๆอะ
<laughs> เองจริง Let it go ปล่อยปล่อยมันไปแต่มันไม่เคยปล่อยผมไปเลย มันต่างหากที่ไม่ปล่อยผมไป
พี่ผมขอเสร็จเครื่องนี้ก่อนผมไปช่วย
ปล่อย
เอาเลยน้องเอาเลยเอาเลยพี่พี่อนุญาต ยังไม่ทันได้แผลหายเลย
เดี๋ยว
<laughs> กุมท้องมาทั้งเกม
เอาเขาเขาอยู่
อุ้ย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 ดื้อดึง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 
เขาเข้าเหรอ
คุณเมย์หนีไปคุณเมย์หนีไป
ช่วยด้วย
ตามสุดมันตามสุด
ช่วยด้วย
โอ้คุณเล่นเกินอ่ะใช่ครับจริงครับ เดี๋ยวผมต้องเออเออได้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 
เขากลับไปซ้ำเขากลับไปซ้ำ
โอ้โห Let it go แต่ไม่ไม่เคยปล่อยกูไปเลย
<laughs> เออ
มันยั่วดีครับเห็นแล้วโดนเห็นแล้วมันน่ายั่วมันยวนใช่เหรอ
โดนทุกดอก
โอ้จริงแม่งมันเป็นของจริงมันช่างกลมกล่อมเหลือเกินไม่เอา
เฮ้ยมันกลับไปเครื่อง ที่ตอนเด็กกู หาสักเครื่องได้ไหม
เกมไปด่าพี่เซ็กซี่พี่เห็นนะพี่เอง
เอาแล้ววิ่งไปหาดาบเขาทำไมเนี่ย <laughs>
ผมไม่ตั้งใจ อุ้ย
สตันใส่มือ
เดี๋ยวตันเดี๋ยวตันโดนโตนโคซันเนอร์
พี่เมย์พี่เมย์พี่เมย์ข้างหลัง
อย่าอย่ามายุ่งกับฉัน
คุณเอสวัสดีครับ อย่าปล่อยมือฉัน
ชอบมาวิ่งไล่ไม่ชอบเลย
ปลดปล่อยฉันไว้ตรงนี้ได้ไหมผีตัวน้อย
<laughs> ทำอะไร
เฮ้ยลงมาล่างลงล่างลงล่างลงล่าง
Where you go I'm following you ดิ
ชอบด่านนี้มากอะถ้าเกิดว่าแบบมันโทเทมอยู่ข้างล่างนี่ชอบมากเลย
<laughs> คุณไปไหนฉันไปด้วยอ่ะ
อ๋อ <laughs> ได้ได้ได้
เกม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 โหเกมรักคุณมากเลยนะมึงเปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งอย่างเงี้ย
มันมาแล้วพี่
เปลี่ยนฝั่ง
ไม่รักได้ไง
โอ้
โอ้ยอะไกลอะ
คุณเฟิร์สเดาสายพันธุ์ปลาในฮาร์โทเปีย แม่นไหมค่อนข้างแม่นครับค่อนข้างแม่น
สวย
สวย
ไปไปแยกย้ายแยกย้ายทำไม
ไป ย้าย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 
แยกย้ายโจทย์ใครโจทย์มัน
Lady First ว่ะ Lady บวก First เดี๋ยว เกมมาปั่นเร็วเกมปั่นเร็ว
ไป
เฮ้ยมันไม่อุ้มว่ะมันไม่อุ้มว่ะมันไม่อุ้มว่ะ มันมันไม่ระแวงหรอกคุณน็อตมันแค่จะเอา
โอ้ยเหี้ย พี่
ลุกเร็วลุกเร็ว
มันแค่จะ
พี่ทำอะไรกู
ลุกเร็ว
มาเอาเราเกมมันแค่จะมาเอาเรา
พี่ทำอะไรกู
ทางนี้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 
พี่ทำอะไรกู
เกมมันแค่อยากกินพี่มันกินเกมเออ
พี่ทำอะไรกู
let it go let it go เฟิร์สบอกคุณเฟิร์สก่อนเลย
โอ้ย
พี่ผมชี้ผมชี้
เชิญก่อนเลยครับโลโซ
<laughs> เหมียว
ผมว่าผมเดาแม่นอยู่นะครับคุณไนท์ ถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นปลาที่แบบตกตกด้วยเรือแล้วก็ ตกแบบว่าคริสตัลข้างบนนะผมผมเดาแม่น
ล้มผมล้ม
วิเกมจะจะตุยแล้วอะ
ผมตาย
เกมยังไม่ตาย
สองสองขีดแล้วนี่
เขาหันไปทางนู้นเขาหันไปทางนู้นเขาหันไปทางนู้น
อ๋อสองขีดแล้วนี่อ้าว เกม
ตาย
เองจะเป็นเองจะเป็น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เองเองจะเป็นขี้เถ้ากูกูลองฐานเรือนให้เอง
อุ้ยวาง
เอาวางวาง
โอ้โหปล่อย เองทานข้าวบุญทานข้าวบุญ
โอ้โห
อุ้มหลุดแล้วอุ้มหลุดแล้วอุ้มหลุดแล้วนะ
ได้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 โอ้โหเครื่องเสร็จ
โอ้ยในที่สุดเราก็ชนะเราก็เราก็ชนะเรา
เดชะบุญเหลือเกิน
ไม่ต้องไปเลยไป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 
ก็ชนะเราก็ชนะ
ไปไปเปิดตัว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 
เออ
เกมหันคานให้มันห่างๆเสาดีน้องโอ้ไม่รู้เรื่องเลยคุณซีมสวัสดีครับ
เออ ผมก็ ผมเอาจากเสาอยู่
มามามาคานมาทางพี่น้องชาย
เอาจากเสาอยู่
คลายออกจากเสาร์อาทิตย์
คานมาทางพี่น้องชาย ไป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 
ไปไปไป
ก่อนจะเดาถ้าปลาบอก บอก
ประตูพร้อมสองประตูพร้อมสองประตูพร้อมสอง
ให้ปลามันเลิก เมินเด็กก่อนได้ไหมครับ ผมไม่ใช่ชาวนาวีเผาทะเลนี่เลย
ประตูพร้อมสองทางนี้ทางนี้เกม
เกมมาเร็วเกมมาเร็ว
เห็นปะ เอา
โอ้ไม่ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ ลูกเองลูกเองเกม
หน้าเสาหน้าเสาหน้าเสา หน้าเสาหน้าเสาเกิน อุ้มขึ้นก็ตายแล้ว เฮ้ยสวยผมลุกขึ้นผมขึ้นผมขึ้นผมขึ้น
ไป
ไป
ทางนี้
ไปไป
ไปไปไป
ทางนี้ทางนี้เร็วเร็วเร็ว
ไปใส่หัวไปใส่หัวไป
อุ้ยฮะ
อุ้ย
ผมมี challenge เหรออุ้ยได้ดีครับ
ไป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 อุ้มผมแล้วอุ้มผมแล้ว
อุ้มแล้วอ่ะ
อืมผมตาย
กบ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 ลุก ดีกบดีกบดีกบ มาในเกม
ผมตายแล้ว
ไปแล้ว
ไม่หลุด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 ตายฟรี ไม่หลุดไม่หลุดตายฟรี ไม่หลุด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 ตายฟรี ไม่หลุดตายฟรีไม่ตายไม่ตายฟรี ไม่หลุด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 พี่ไม่หลุดไม่หลุด
เกมเกมดิ้นตีดิ้นตีดิ้นตี
เออ
ไม่ไม่เก็บเพื่อนด้วยนะ เอาใครมาเอาใครมาเขาเอากูเอากู
เฮ้ยคุณเฟิร์สตาย โอ้โหย
โอ้ยซินคุณเฟยเฟยสวัสดีครับเปิดแล้วเปิดได้เหรอครับประตูเปิดแล้ว แต่ละสรุปงานใจให้โคตรมันอ่ะตามนี้ไม่มันมาก
ไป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 
บอกเลยครับบอกเลยครับ สรุปคนช่วยโดนจริง จุดจบของคนดีใน จุดจบของคนดีในหนังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ผมรอด
วันนี้มาหมดนะจ๊ะใช่ มาเล่นระบายอารมณ์หน่อยนะเดี๋ยวสักสามทุ่มเดี๋ยวสักสามทุ่มก็จะไปนั่งที่ฮาร์ดเบสนิดนึงไปเก็บผักครับคืออะไรครับ
<laughs>
คุณมิโนสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ
ไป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 
แต่รอดคนเดียว
เอา
<laughs> คนโดนช่วย
มานี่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 
ขอดูก่อนขอดูภาพก่อน
ผมมีคิวไว้ผมมีคิวไว้
อ่ะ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 
ทุกอย่างมีคิวไว้
อุ้ยไวจริงไวจริง
เฮ้ยยัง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 สามคนอยู่ดูที่ชื่อรอดกันกี่คน
ใครโดน
เค้กเติม
ใครโดนตีวิ่งออกใครโดนตีแล้ววิ่งออก
ย้ายสามทุ่มใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับผม
ได้
ใครโดนตีวิ่งออก
หวังว่าจะไม่ <laughs> ดูซิมาสี่จะกลับกี่คน มาสี่ขึ้นรถบัสกลับบ้านไปก่อนแล้ว
เอาสวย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 
อ้าวแล้วตีตกด้วยอ่ะอ่าอ่าออกไปออกไปออกไป
อ๋อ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 
เอ้ย
โอ้
ผมแคปรูปแปะกรอบเลยใส่กรอบเลย
ไม่ไหว ทำไมวันนี้เล่นโหดกันจัง <laughs> ไม่เข้าใจนะ ค่ะทุกคนวันนี้ทำไมทุกคนเล่นโหดกันจังอะ
มาสี่กับสามถือว่าคุ้มอยู่
<laughs>
สามโมงกี่โมงกี่โมง
เอาตัวเดิมเหรอ
ใช่เหรอใช่เหรอ โอ้เอาจริงได้แค่นี้เหรอเอาจริงได้แค่นี้เหรอ
อ๋อย
โอ้โห
โอ้นี่เขา
สามทุ่มเดี๋ยวมาใหม่นะคะจะเอาตัวใหม่ไปแปะมือเพื่อนได้ครับได้ครับ อ้าวผมขาดแต่ตุยเลยขาดใหม่ อายอายแหยมกับน้องน้องเจยตอนพอ
ก่อนหน้านั้นน่ะไอ้ที่ด่านด่านไอ้ โรงเรียนอนุบาลปะ
โรงเรียนอะโรงเรียนโรงเรียน
อ๋อเหรอ
อ้าว
ไอ้ไบร์ทไม่ใช่ตัวเฟิร์สดิไบร์ทหรือเฟิร์ส
มา
ไบร์ทหรือเฟิร์ส
คอมเมนต์ผมไม่ขึ้นอ้าวเหรอ
อ๋อ
ผมผมแค่
พี่เล่นพี่เล่นกันเลย
ใช่
พักผ่อนก่อน
คุณโกชิตะ
ไปแล้วเหรอ
ใช่พรุ่งนี้มีงาน
คืนนี้จะเข้าฮาร์ทโทเปียไหมเข้าครับ
ใช่แล้ว
ฮะ อ้าวอ๋อ อ๋อทุกคนจะพักกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคได้โอเคครับทุกคนเราได้ย้ายไวกว่าปกตินะครับ
<laughs> ใช่ไปก็
ถูกถูกพวกกับสั่งย้ายแล้วโอเคขออนุญาตเปลี่ยนเกม
โอเค
เดี๋ยวสั่งย้าย
เดี๋ยวสั่งย้าย
ทันทีเลย
โอเคพี่ เจอกัน
เจอกันจ้าบ
อ๋อ
ครับผม
ได้ครับได้ครับได้ครับทำทำอะไรที่เรียบร้อยเลย โอเคโอเคโอเคครับทุกคนสนุกมากเจอกันเจอกัน
เจอกันจ้าบ บาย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 วันนี้ลงไลน์ก่อนละกันเหนื่อยมากเลยวันนี้
ได้เลยครับได้เลย <laughs> เหนื่อยจัด
เออเหนื่อยมากไปละขออนุญาตลงไลน์ก่อนทุกคนเจอกันนะจ้า
ได้ครับทุกคนพักผ่อนครับ